สวัสดีครับนี่เจอผมเดิมครับนี่ก็อากาศดีนะครับ น้ำก็ลดมาเยอะนี่จะมาช้อนปลาส่งลูกค้าสักหน่อยครับ ตามหาในควักเลยนะครับช่วงนี้ ก็ไม่ได้ช้อนนะครับปลาที่สต็อกไว้ก็เริ่มหมดนะครับวันนี้ก็มาดูครับว่าเราจะเจอเด็ดๆหรือเปล่านะครับ โอ้โหไม้แรกครับ เดี๋ยวนี่ครับ หยดแดงๆครับเครื่องใหญ่ๆครับ ไม้แรกโดนเลย สองตัวนะครับไม้แรก นี่ครับ นี่สีน้ำเงินนะครับ โอ้โห หลุดครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเมื่อกี้ครับ นี่ครับดูครับ เครื่องใหญ่ๆครับนี่ครับหางแดงๆนะครับ นี่พิมพ์นิยมนะครับนี่ครับ ใครๆก็ชอบนะครับอย่างนี้ เก็บไว้ก่อนนะครับถ้าน้ำตื้นๆอย่างนี้จับง่ายนะครับ นี่ครับเมียอีกแล้วครับ น้ำตื้นๆอย่างนี้จับง่ายกว่าน้ำลึกนะครับ เมียอีกแล้วนะครับ นี่ ดูตัวเมียครับ สวยมากครับ ตัวผู้บางแหล่งยังอายนะครับนี่ดูเกล็ดตัวเมียครับนี่ อันนี้จะจับแค่ด้านข้างนะครับตรงกลางนู้นไม่ได้จับนะครับ เว้นไว้ให้เขาได้คากอวอดขยายพันธุ์นะครับกำลังเพลินเลยนะครับต้องสตันนะครับ นี่ครับ นาคี ตาเอไอ้เต้า ถอยก่อนนะครับ โอ้ยเราถอย ห่างจากเจ้าแม่นาคีแล้วนะครับ เราก็ ไปตามทางของเรานะครับโอ้โหทีนี้ครับ ดูครับทีนี้ได้กี่ตัว เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ เยอะมากครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอเทปลาใส่ฝ่ามือก่อนนี่ครับ ทีเดียวนะครับ ทีเดียวมันก่อเป็นกำครับ นี่ครับ2 4 6 7 8นะครับ ตัวมันสีน้ำเงินนะครับตัวสีน้ำเงินตัวนี้สวยเลยครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ แกมเทนคอเคิร์ฟอีกแล้วครับ นี่ครับ สวยๆเครื่องใหญ่ๆครับนี่ครับหางแดงๆครับ สวยมากครับนี่จะจับเข้าขวดก่อนครับเราจะดูที่เหมาะๆจับดีกว่านะครับ นี่วอร์ดครับ โดนสิครับอย่างนี้ โอ้โหตัวนี้ สวยมากครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจับให้ดูบนมือดีกว่าครับ นี่ครับดูเกล็ดครับ จับเยอะหนาไม้กวาดครับนี่สวยมากครับ ไม่สมบูรณ์แมวนะครับให้เขาได้ขยายพันธุ์ต่อนะครับ นี่วอร์ดครับ ใต้ใบไม้ ไม่รู้จะเจอเจ้าของวอร์ดหรือเปล่านะครับ ไม่เจอนะครับ มาเจอแล้วครับ มันต้องอยู่ข้างๆครับโดนจนได้นะครับ โอ้โหตัวนี้ครับ โอ้โหตัวเมียสองตัวนะครับสีน้ำเงิน อ้วนๆนะครับท้องมองป่องนะครับนี่ครับตัวผู้เกล็ดเขียวๆครับ สวยมากครับนี่ไม่เอานะครับยังไม่เข้าตา ทีนี้ครับโอ้โห นี่ครับ ตัวเล็กนี่สวยมากครับเดี๋ยว เราก็นิ่งหน่อยครับ นี่ครับ สีม่วงครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมจับ หมุนมือให้ดูครับ วงหางแดงๆนะครับ วงหางแดงๆหยดแดงๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยนะครับตัวนี้ นี่ครับ น้ำเงินม่วงเลยนะครับ ตัวนี้เข้าเป้านะครับใส่ขวดไปก่อนสวยทุกตัวเลย เห็นแวบๆแล้วครับ โอ้โห นี่ครับเมียสีเงินม่วงนะครับ นี่ตัวผู้ครับ ก็ถือว่าสวยนะครับนี่ตัวเมียครับ ท้องลายๆนะครับ ไม่เอานะครับเหมือนเดิมครับเททิ้ง โอ้โหทีนี้ครับ ไปเลยครับ นี่ครับมาแล้วครับอีกตัวครับสีม่วงนะครับ ครับตัวเล็กๆอย่างนี้น่าฟอร์มมากครับนี่ครับดูครับ ไม่นิ่งนะครับ นี่ครับ น้ำเงินอมม่วงเลยนะครับ สวยมากครับนี่ครับวงแดงๆครับ ไม่เอานะครับ ถือว่ายังไม่เข้าตา นี่นะครับน้ำวันนั้นก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็ลงมาถึงนี่นะครับ นี่น่าช้อนมากครับนี่ครับพอน้ำลงๆนะครับข้างๆนะครับจะเป็นที่หลบซ่อนของปลาชั้นดีเลยนะครับ อันนี้ก็จับง่ายๆเลยครับ วางตะกร้าไว้นะครับแล้วก็เหยียบไล่ปลานะครับ เท่านี้ครับ ดูครับแต่ละทีครับ เยอะมากครับ นี่ครับเหมือนเดิมเลยครับ อันนี้ก็ เมียนะครับ นี่ในแก้วนี่ผมว่าน่าจะโดนสักแต้มครับ ปลาชอบอยู่นะครับ เรียบร้อยนะครับโดนจริงๆด้วยครับ นี่ครับสีเขียวครับ เดี๋ยวนี่ครับ สวยครับแต่ไม่ใช่เป้าหมายของเราครับ นี่เราก็ทิ้งนะครับ ไปต่อครับ ผมหาสีม่วง แก้มเคลือบนะครับ นี่ครับ นี่ครับตัวนี้ครับเล้าใจมากครับ โอ้โห เดี๋ยวดูเขานิ่งก่อนครับ นี่ครับหางแดงๆครับโอ้โห สวยมากครับ เสียดายนะครับชายน้ำเนี่ยที่ตรงหยดน้ำครับขาดพอดี นี่แก้มแท่น แก้มแท่นขอเคลือบด้วยครับ แต่มีตำหนิ นี่ครับ แท่นคอเคลือบมีตำหนินิดนึงครับไม่เอาครับ วางตะกร้าไว้ครับแล้วก็ใส่ตีน ไล่มาครับ มีเป็นโดนครับนี่ครับ ดูครับตัวเมีย ท้องแก่มากครับตัวนี้ สีม่วงน้ำเงินเลยนะครับ สีเขียวอะไรเพียบครับ เดี๋ยวนี้ผมว่าน่าจะเจออีกนะครับเดี๋ยว วางไปเลยครับนี่ครับแล้วก็ไล่มา วิถีครับมุ่งสู่ตะกร้านะครับ ก็โดนอีกแล้วนะครับ นี่ครับเมียครับ เมียทั้งคู่นะครับทีนี้ ไม่เอานะครับ ก็โดนอีกแล้วครับนี่ครับโอ้เยอะมากครับ นี่ครับ สีเขียวนะครับสีเขียวแต่ไม่ใช่เกมแท่น นี่ไม่อยู่ในสายตาเลยนะครับตอนนี้ <laughs> วันนี้หาปลาตลาดนะครับ นี่ทีนี้ไม่โดนครับ ไอ้ยา ดูครับทีนี้ นี่ครับดูตัวเมียครับ สีครับโหดมากเลย นี่ตัวเมียโอ้โห แล้วดูทีนี้ครับเดี๋ยวเราเขานิ่งแป๊บครับ นี่ครับ สีเขียวนะครับ แก้มแท่นนะครับตวงนี่ครับโอ้โหดูเกล็ดครับ ปล่อยทิ้งนะครับให้ดู นี่ครับบวด สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินม่วงครับตัวนี้ เรียบร้อยครับเห็นอยู่ชัดๆนะครับเมื่อกี้ จะหนีนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีก นี่ครับแต่ละทีครับ นี่ครับตัวผู้ ดูไม่ค่อยชัดนะครับไม่ค่อยมีแสงนะครับตอนนี้มามืดๆอีกแล้วนะครับฝน เยอะมากครับปล่อยทิ้งนะครับไม่เข้าตาคือผมไม่เอา นี่ครับที่อย่างนี้ครับชอบเลยนะครับปลา วางตะกร้าไว้อย่างนี้ครับนิ่มๆครับนิ่มๆไล่นะเอาเท้าเขี่ยเขี่ยมาครับ ไม่เจอนะครับ เจอเมียแค่2ตัวนะครับทีนี้ มีแถวนี้แน่นอนครับ นิ่มๆเหมือนเดิมครับนิ่มๆเหมือนเดิมครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหผมนี่ซีดเลยครับ นี่ครับดูครับแต่ละตัวครับ โอ้โห นี่ครับ สวยมากครับ นี่ครับ ครับ หมายเด็ดของเรานะครับวันนั้นครับ ทางมะพร้าวนะครับ โอ้ย นี่ดูครับ สีม่วงอีกแล้วครับ นี่ครับ หนึ่งตัวนะครับ โอ้โหตัวนี้วงโหดมากครับนี่ครับ นี่ดูครับ เครื่องอลังการมากครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดก่อนแล้วเดี๋ยวจับใส่ขวดตัวนี้ครับนี่ครับปลาที่เราจะเอานะครับ มันเข้าตำรายังไงนะครับ นี่นะครับดูครับเครื่องสมบูรณ์ครบถ้วนนะครับนี่ครับโอ้โหหยดน้ำครับโอ้โหแดงมากครับ โอ้ย นี่ครับหยดน้ำครับแดงๆครับ แดงใหญ่มากครับนี่ครับนี่ครับแป๊บเดียวก็เสียวได้ครับ เครื่องก็ใหญ่มากครับ เดี๋ยวคลิปจะกินเวลานานนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวในตู้ดีกว่านะครับชุดนี้ นี่วอร์ดครับ วอร์ดอีกแล้วนะครับในป่าทางมะพร้าว เดี๋ยวเราจะช้อน ตรงนี้ดีกว่านะครับดักไว้นะครับแล้วก็ไล่ตรงนี้ไปด้วยครับ นี่ครับ เด็ดอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงครับ นี่ครับอื้อเลยครับเดี๋ยวจะกวาดใส่มืออีกทีครับ ให้ดูนะครับว่าเยอะแค่ไหน เหนื่อยมากครับตอนนี้โอ้โหนี่ครับ สีเขียวทั้งนั้นเลยนะครับนี่ครับ1 2 3 4 5 5ตัวนะครับ นี่ครับสีเขียวสวยหมดเลยครับ อันนี้ไม่เอานะครับอันนี้ตัวละ100เดียวนะครับใครสนใจผมค่อยมาช้อนให้ เดี๋ยว ขึ้นตู้แล้วเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ครับ นี่ก็วอร์ดอีกแล้วครับ ดูครับ เจอตัวหรือเปล่าครับ อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบนะสิครับ <laughs> อุ้ย นี่ครับ เพียบเลยนะครับนี่สีม่วงทั้งนั้นเลยครับ ไม่สมบูรณ์เราไม่เอานะครับ วอดอีกแล้วครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับไม่โดนนะครับ สงสัยจะตกใจไปซะก่อนแล้วครับที่สีเทาหรือเปล่าครับโอ้สีเทานะครับโอ้ย แจ็คพอตนะครับ สีเทาตะกัวครับ เดี๋ยวนะโอ้โหนี่วงตัวนี้วงสวยมากครับ เดี๋ยวครับรอกระบาล นี่ครับวงครับแดงๆครับ นี่ครับสีเทาตะกัว เรียบร้อยนะครับตัวนี้ นี่จะเป็นสีหายากนะครับไม่ค่อยเจอ น่าจะเป็นการหลุดระหว่างการผสมสีเขียวและสีน้ำเงินนะครับ ได้ออกมาเป็นสีเทา ใครเร็วใครได้นะครับตัวนี้ สีเทาตะกัว ลงไปอยู่ในขวดเรียบร้อยนะครับ อีกแล้วครับอีกแล้วครับนู่นครับบวชครับ ด้านใต้ หวานเจี๊ยบอีกแล้วครับหวานเจี๊ยบอีกแล้วครับเดี๋ยวนะจับใส่มือให้ดูครับ นี่ครับ เกมเท่นด้วย โอ้โหอยู่วงหางสวยมากครับ เห็นดูแว็บนึงนะครับ นี่ครับแดงๆครับลางๆครับกล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับนี่ครับ สวยมากครับนี่ครับดูครับไม่เอานะครับจับเล่นนะครับ นี่ก็วอดครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาทำคลิปจับปลาวอดดีกว่า เดี๋ยววันนี้ผมปิดคลิปไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำคลิปใหม่นะครับจับปลาวอดนะครับ เดี๋ยวขอช้อนแถวนี้ดูสัก 2-3 ทีนะครับ หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ เต็มคาราเบลนะครับทีนี้ <laughs> ดูครับได้ทุกทีนะครับ นี่ครับทุกไม้ที่ช้อนนะครับ โอ้โห ไปอีกแล้วครับ นู่นครับเลื้อยผ่านๆมาครับเห็นไหมครับนู่นครับ โอ้โห แต่จริงๆผมมีฉมวกนะตั้งแต่ผมศึกมาเนี่ยผมจะไม่ค่อยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตสักเท่าไหร่แล้ว แต่เมื่อก่อนนี่ผมถือว่าเป็นพรานนะ ถ้าอย่างนี้นะครับผมใช้ฉมวกแทงโยนทิ้งหมดแล้วครับ นี่ก็ถือว่าเขาหากินของเขานะครับเราหากินของเรานะครับผมเลยไม่ทำนะครับ ส่วนตอนนี้หมดอารมณ์แล้วครับขนลุกหมดแล้วครับ ฝากติดตามช่องผมนะครับ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะมาทำอะไรกันนะครับ คลิปหน้าก็น่าจะพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้เป็นคลิปเฉลย แล้วก็มันเดี๋ยวเรามาจับปลาวอดกัน ส่วนนี้ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ